พี่น้องวันนี้เขาก็สิพาเลาะบุญพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเขาก็สิเลาะลงเลาะบุญพี่น้อง ไปไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบุญกันพี่น้องว่ามันสิเป็นจังได บรรยากาศแคมป์ของพี่น้อง ตอนนี้ก็เจ้าแข่งกัน แข่งแล้วบ่
ยังบ่ายโมงบ่ายสอง
จะคักเว้ยมันก็เย็นแล้ว แคมป์ของ ดำมาแล้ว
โอ้ยมันได้ไปสู่นางสาวสวีวัน นางสาวสวีวันก็มา
บ้านได้สาวสี่วัน
บ้านบุ่งนาดี
ที่เก่า
อ่า
เออเต็มที่ต้องน้ำหนักตรงนี้
ฝั่งปุ่นก็มีพี่น้อง
ใส่กลับขวา
ยากอีก
น้ำหนักมันก็ต้อง balance กัน
อ่า
ไปหัวกับไปบ่ได้บางคนบางลำหนัก ท้ายกับไปบ่ได้
นักไทยไปว่าได้ต้องนั่งติงหัวไว้
เพื่อเพื่อสิหาเรือได้มันบ่แม่นธรรมดา
ครับขัดเครือก็เอินว่า
ใครแน่แต่มันบ่ฮ้อนแดด
หาเรือหารองขันสะเนาะ
ขันสะเนาะตัวเข่งตัวเบาตัวจืดตัวเข่ง
เอาเตะตัวตัวไหนออกตัวไหนอยู่
มันผันบ่คือเรือทั้ง ทั้งบ่ว่าสิเป็นทั้งแม่น้ำชีน้ำมูลที่เขาแข่งตัวนั้น
ครับ
คือเรือตัวนั้นมันเป็นเรือที่เขาเชิญไปโดยเฉพาะ
ครับผม
นักมวยเชิญไปโดยเฉพาะบอลเอานักมวยในบ้านตี
เออ
เออเอานักเรียนเอานักมวยที่เอาเรือฝีพายเรือที่มีความสามารถ คือผ่านหลายสนามเป็นอาชีพแล้วพูดง่ายๆไปแข่งขันกันเฉพาะนั้น
เออไปสู่กัน นั่น
ถ้าใครไม่มาปฏิบัติภายในห้านาทีนี่ท่านจะไม่ได้ค่าสวัสดิการทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ครับคุณอาสาไปแล้วไง
อ่า
อาสาไป
คุณสมัครคุณอาสาไปแล้ว
คุณยังเป็นประกันเรือให้อีกว่า ถ้าผมไม่ไป
เอาองุ่นโลละสี่สิบ
อ่า
มันต้องแบบนั้น
จากค่าชักลากสามหมื่นกะเหลืออยู่หมื่นห้า
เขาเอิญมัดจำเจ้าภาพ
มาจำเจ้าภาพต้องไป
ต้องไปเพราะว่าเจ้าต้องไป
อ่าคือไปจ้างหมอลำเขาก็มาจำหมอลำ
เนี่ย
อ่า
เกียรติเรือมัน
ป้ามาเป็น
ครับ
มาในบ้านเฮามันเป็นประเพณี
เป็นประเพณี
อุ้ยรางวัล
แกมแน่แกมสากลน้ำแน่
รางวัลรางวัล
ทุกส่วน
ประเพณีก็คือหมายความว่าเฮาเอาเรือ
เด็กรางวัล
ผ้าพาย
พระพาย
ก็คือว่าที่ก็เป็นครับเพื่อเป็นแค่
สะบัดเย็นค่ะแท้
ถูกเรือเฮาโลกไทยเจ้าไปใต้ไปขวาเฮามันเป็นอาศัยเป็นเป็นชีวิตประจำวัน
ใส่อยู่แล้วไปตึกแหเทบ้องเออบัดนี้เขาพรรษากะมาฝึกสอบเพื่อในจังหน่อย
บางบ้านเนี่ยตอนนั้นชอบอยู่ประมาณเดือนสองเดือน
เออ
กับทุกคนก็มีส่วนรวม
ครับมีส่วนร่วมญาติเขาเสียใจเราจัดเนาะ
ได้มาหาหมูหาพวก
ครับ
ได้มามีเพื่อนมีฝูง
เออ
ได้มาพวกพันประกอบส่วนสองตั้งสองฝ่ายพี่น้องไปมาหายามกัน
เออ
ไปพูดกินปลามาพี่กินเผาอยู่นั่นกินหนอมากินน้ำแข็งอยู่ที่
ไปแม่นบอกอาจารย์
แมนเที่ยวอยู่พุ่นนะ
น้ำเลย
น้ำ
เรือมากินพี่วะ
พี่มากินพี่ถ้าคุณก็ได้กินรอได้แนวอยู่ได้กินมาตอนมาฝาก
มาส่งทั้งพี่เด้อ
ทั้งนี้ก็มีของตอนของฝากมีมะพร้าวยังส่งไปให้
อ่า
รับตอนซึ่งกันและกันมันเป็นประเพณีแบบเก่าที่เฮาอย่าไปปล่อยทิ้ง
ครับ
ทางผู้นำท้องถิ่นทาง อ่าท้องที่บ่ว่าสิเป็นทางนายกณัฐพลทางรองนายกทางสภา
ครับผม
ก็ได้มีนโยบายว่าต้อง ยึดถือปฏิบัติประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่
มือว่านนี่ ได้ยินลงไปทั้งไตไปทั้งพวกพันอยู่ทั้งขึ้นทั้งสิ่งกัน ประกาศหาแต่ผู้ซอยนั่นบัดขึ้นไปทั้งเหนือวันที่ไปหา ทั้งพี่น้องทั้งบ้านหัวหาดกับประกาศอีโย
ทางผู้ใส่ก็ได้ย้อนเพิ่นนั่นละ
ว่า
ทางหมู่บ้านต่างๆบ่สิเป็นแผนกรถรับส่ง
อ่า
อ่าพี่น้องมันถึงสุดท้ายการเกิดการแก่การเจ็บการตายพอตายแล้วปุ๊บเนี่ยครับเพิ่นก็มีความสามารถ
เออ
หรือว่าทางด้านเรื่อง
มาแล้วเขาก็ไป
งานฌาปนกิจ
เออมันเก่งไง
รถเรือมาสร้างหีบเย็นหีบบ่อเย็น
อ่า เออ
โคสอบโคสบขั้นตอนที่ได้การผูกไทยใส่สูตรไปเว้าไปว่า
รับปั๊บ
เออรับคันบ่รับผู้อื่นกับบ่บ่คือ
เออ
เราอยากสร้างนั่งเตียงให้เพิ่นอยู่เรื่องจุดถูกทั้งบ่แม่นโอ้ยบ่เป็น
ก็ต้องก็ต้องแจ้ง
แม่นครับที่รถนำเพิ่นก็จะกับแจ้งให้เพิ่นนะครับเอากับโยนใส่เพิ่นดวงวิญญาณเพิ่นก็บ่จักสิ่งที่มองบ่เห็น เอากับบ่ขาบ่กาย
บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องบรรยากาศเย็นดีขนาด บ่ฮ้อน
สำคัญเนี่ยอาจารย์ผมก็จัดให้ถือปฏิบัติกันมาบุญเขาสากันใกล้ที่ฮอดแล้วนะครับวันที่สิบเจ็ด
มีฮอดเฮ็ดไข่บ้านเฮา
พี่น้อง นะครับกระเทียมไว้บ้านเฮาอยู่ไหนก็คือกันก็อยู่ที่ที่ในที่สิบนะครับ แมน
สองเดือน
แมนคือกันนะครับบางบอกบางวันพี่น้องฟังตอนต่างเนาะฟังวัดอาทิตย์เพิ่นได้มงคลเพิ่นจัดงานอาจมีการแข่งร้องสารพัด สารพัดแต่มีหลายสำเนียงกำหนดคนเกณฑ์ฝากเบิ่ง
สีรถอะไรครับสีรถอะไร
จะน้องสารพัดทำนองสารพัด
แม่เท่าไหร่เนี่ย
เพิ่นสิหา
การพิเศษเด้
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ
ชำนาญชำนาญการพิเศษที่ว่าธรรมดาอยู่ต้องเชี่ยวชาญพิเศษ
เออ
ระดับเชี่ยวชาญ
เอา เข้าให้เบ้า
จะได้กินนะบอก
เอาบ่แล้วนะครับเด้อ อันบางยานี่ไปเยี่ยวพ่อกันทุหัน
อีกแล้ว
นี่ผู้ไปเห็นบักอร่อยผม ผมบ่แล้วนะครับ
ครับไป
มาอีกแล้วเฮา สิลงน้ำกระเจ้าอีกบ่บัดนี่ ขึ้นมาแล้วสิลงอีกบ่บัดนี้เฮาน่ะ ไปเลาะมาแล้วพี่น้องเทื่อหนึ่งสิไปอีกบาทนี่
มีแต่งามๆ เออเสือบ่ต้องตกเวกเด็กหน่อยเล็กๆใส่
อืม
เสือมาหลับตอกนี่
นี่
โชว์หน้าโชว์หลังโชว์นุ่ม กูหมูบดเด็กน้อยนะ สุดยอดเลยเสือ
สิเอาผู้สาวไปขาย
งามใด งามทั้งแบบรุ่นใหม่รุ่นดีๆเลย
เดี๋ยวสิลงไปอีกพี่น้อง อาจจะลงไปอีก
ซี่อะนะ
ขึ้นมาเอาหมักใหม่มาไว้พี่น้องก็สิลงไปอีกพี่น้องจ้า
มันเป็นอะไรมันนี่
มันโซ่
มันนี่ขาย
ต้นละร้อย
เอ้า แล้วบาง
ลงบัดนี้สิลงไปแข่งไปเบิ่งคนกระเจ้าแข่งเฮือพี่น้องมื้อนี้
ให้ตายทอนตัว
ไปบางอย่างยังบ่ได้เบิ่ง
เออแบบถ่าย ถ่ายคนกับมากเบิ่งแบบซิโซโซ่
โอ้
ของเพลง เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเบิดมูสิเบิ่งยัง
นี่แหละ ทำยอดวิววางนี่ล่ะ ลองมึงถอ เออ บางคอมเมนต์ ได้เลยก็ได้ ฟังในคอมเมนต์ แล้วคอมเมนต์ม่วนๆ นี่
พอแฟนมาเห็นหน่อยบ่มีแฟน
บ่มีผัวบ่มีผัวก็มีลูก
ผัวคือมีลูก
ฮัลโหลฮัลโหลดิ ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย มีไหมคะ จะไปซื้อเสื้อค่ะ
บ่เบิดเด้กันบ่ได้บ่บ่ได้หนีจากกันได้ไงไม่เบิดเด้ เบิดเด้จะบ่คันนี้
เอาไปบ่ฮอดพุ่นนี่นะมาลองเอามาอันนี้มามังคุด
หมากมังคุดโล สี่โลร้อย
ไปก่อนป่ะ
งามแท้นี่
เอาละจ้าพี่น้องเฮาก็ทำการขึ้นมาไปหลอกไปซื้อหมักไหม้มาพี่น้องสะพายก็ได้ไปซื้อหมักไหม้มาเพราะว่าเฮาก็ต้องลงไปก่อนเพราะว่าอย่ามันเบิดหั้นนะ ซุมเรายัง กินซุมเรายังกินบ่แล้วนะก็เลยให้ซุมน้องๆไปซื้อผลไม้มาก่อนพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเสียเฮือพี่น้อง ไปอันไปซื้อหมักไหม้มาก่อนแล้วก็เลยขึ้นมาพี่น้องมันหนักหั้นนะไปซื้อหมักไหม้มาแล้วมันหนัก พาพี่น้องไปเลาะ แล้วก็สะไผ่กะสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เพราะว่ามันจีอันยาวโพดหั้นนะพี่น้อง ย่านแบบว่ามันยาวโพดมันสิอัน พี่น้องสิคาดย่าน ขี้คร้านเบิ่งอะนะพี่น้อง สบายก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปอ่าไป คลิปหน้าจะเป็นการ เบิ่งเฮือพี่น้อง จะ แบบว่าเฮาสิพาไปเสียเฮือนะพี่น้องบ้านบ้านนั้นบ้านนี้นะพี่น้องเนาะเฮาสิไปเสียเฮือถ้าไปรุ่นคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อ